สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Have a News Day เวลาเพลินข่าว
Have a News Day เวลาเพลินข่าว
วันนี้อยู่กับเราสองคนนะคะ เจน่า เจน่าเลนพาเมลี่ค่ะ
และผมแบงค์ธนบัตรลิ้มธนสารครับ ตามข่าวสารกันดีกว่ากับ Have a News Day ของเรานะครับ ข่าวแรกวันนี้นะครับไปดูการสร้างรายได้ของชาวบ้านที่จังหวัดปราจีนบุรีกันดีกว่าครับเจนน่าแต่ก่อนอื่นถามเจนน่าก่อนดีกว่า
ค่ะ
รู้จักดอกสโหนหรือว่าต้นสโหนอย่างนี้ไหมครับ
โอ้โห
อืม
รู้จักเป็นอย่างดีค่ะ ดอกสโหนนะคะ เป็นดอกสีเหลืองเล็กๆค่ะ สามารถนำไปประกอบอาหารได้นะคะ สามารถนำไปผัดกินก็อร่อยค่ะ แต่ที่เจน่ากินประจำเลยนะคุณป้าจะทำขนมดอกสโหนมาให้กิน
อืม ครับ อ่าซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นดอกสโหนที่หลายคนรู้จักกันดีนะครับ
อร่อยมาก
แต่จริงๆแล้วต้นสโหนมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับคุณผู้ชม ที่เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกันวันนี้เป็นต้นสโหนที่สามารถปลูกได้ในนาข้าวด้วย จะสามารถนำดอกมารับประทานได้ไหม หรือว่าจะมีวิธีการปลูกยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันครับ
ก่อนจะถึงฤดูการเกี่ยวข้าวนาปี ชาวบ้านนาแขม ตำบลบุฝ้าย อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี จะออกมาตัดต้นสโหนที่ปลูกแซมไว้ในนาข้าว ส่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้ามากว่า สิบ ปี เพราะราคาต้นสโหนที่ไม่ตก จึงเป็นช่องทางหารายได้เสริมให้กับชาวบ้านได้เป็นอย่างดีค่ะ ต้นสโหนเป็นไม้ล้มลุกชอบขึ้นในพื้นที่ที่มีน้ำชื้นแฉะ ฉะนั้นต้นสโหนไม่ได้ปลูกได้ทุกพื้นนา เนื่องจากต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงลำต้นสูงถึง หนึ่ง เมตร เพราะต้นสโหนจะเจริญเติบโตได้ดี และลำต้นใหญ่เป็นที่ต้องการของตลาดค่ะ ส่วนการปลูกต้นสโหนก็ไม่ยุ่งยาก ก่อนหว่านเมล็ดสโหนก็ต้องนำปุ๋ยคอกรองพื้น จากนั้นจึงนำเมล็ดพันธุ์ข้าวและเมล็ดสโหนหว่านช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมของทุกปี ซึ่งต้นสโหนจะขึ้นแซมตามต้นข้าว ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือน ต้นสโหนก็โตเต็มที่พร้อมตัดขายค่ะ
เราก็ต้องดูครับ เพราะว่าสโนเรามันขึ้นดีปุ๊บ เราก็หว่านข้าวหว่านปุ๋ยเลย หว่านปุ๋ยคู่ข้าว ข้าวก็ได้กินปุ๋ยสโนก็ได้กินปุ๋ยก็จะจะคู่คู่กันไป คู่คู่กันมา มันก็จะได้ต้นโตแบบนี้อย่างนี้
การปลูกต้นสโหนในนาข้าวไม่ได้ขึ้นหมดทุกต้นนะคะ อย่างเช่นนาข้าวของป้านวลชัดชัยภูมิ มีทั้งหมด แปด ไร่ หว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวและเมล็ดสโหนจนเต็มพื้นที่ อัตราการขึ้นของต้นสโหนมีประมาณ สี่ ไร่ค่ะ
เนี่ยแปดแปดไร่มันก็มีข้าวบ้าง ไม่ใช่หวานสโหนหมด บางทีเราหว่านทั้งแปดไร่มันก็ไม่ขึ้นหมด มันก็เป็นห่างบ้างข้าวขึ้น แล้วก็มีเซ้งอะไรเนี่ยขึ้น มันก็ขึ้นไม่ดี มันก็ไม่ขึ้นไง มันมันไม่งาม
ส่วนการตัดต้นสโหนก็ต้องเตรียมความพร้อม สวมชุดให้มิดชิด ป้องกันความคันจากน้ำและกันใบข้าวบาด จากนั้นชาวบ้านเดินลงน้ำไปถอนต้นสโหนมาทั้งราก แทนการใช้เรือเพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ที่สำคัญป้องกันต้นข้าวล้ม เมื่อถอนมาแล้วต้นสโหนจะมีน้ำหนักเบา สามารถลอยน้ำได้ ลักษณะคล้ายโฟม ก่อนใช้มีดตัดยอดทิ้ง ทำความสะอาดโดยใช้ตะข่ายขัดและถูรากฝอยที่ติดอยู่ตามลำต้นออกให้หมดก็จะได้ลำต้นที่สวยงามแบบนี้ค่ะ เพื่อต้องการลดต้นทุนให้ได้มากที่สุด ครอบครัวของป้านวลจึงไม่จ้างลูกจ้าง แต่ช่วยเหลือกันเองภายในครอบครัว อาจจะต้องใช้แรงกายมากกว่าครอบครัวอื่น แต่ก็คุ้มค่ากับเงินที่ได้มาไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ หลังจากทำความสะอาดต้นสโหนแล้วก็นำไปผึ่งแดดให้แห้ง หรือนำใส่รถเข็นไปผึ่งไว้บริเวณบ้าน หรือที่ว่างบริเวณวัดบ้านว่านค่ะ ต้นสโหนที่นำมาผึ่งไว้บริเวณวัดบ้านว่านมีกว่า หนึ่งพัน ต้น ถูกนำมามัดรวมกันกองละ ห้าสิบ ต้น มีความสูงเท่าๆกันคือ หนึ่ง เมตร รอพ่อค้าแม่ค้าจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยามารับซื้อในราคาต้นละ สองถึงห้า บาท ขึ้นอยู่กับขนาดของลำต้นค่ะถือว่ามีรายได้พอใช้จ่ายค่าเกี่ยวข้าวในช่วงเดือนธันวาคมที่จะมาถึงนี้ค่ะ
สรุปว่าต้นสโหนที่ตัดต้นขายเนี่ยครับเป็นคนละชนิดกับที่นำมากินดอกนะครับคุณผู้ชมที่เรามากินกันเนี่ยเป็นต้นสโหนหินครับส่วนที่ตัดต้นขายก็จะมีสโหนคางคกสโหนหางหนูและก็สโหนหงอนไก่นะครับซึ่งทั้งสามชนิดนี้ก็สร้างรายได้อย่างดีหลายหมื่นบาทต่อปีให้กับเกษตรกรนะครับ
โอ้โห นี่เจน่าก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะ ว่าดอกสโหนที่เจน่ากินประจำเนี่ยมันเป็นพันธุ์สโหนหิน
ใช่
อ๋อโอเค น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวกลับไปบอกทางบ้านนะคะ
ครับ
เอาละค่ะ จากเรื่องของอาชีพเสริมของเกษตรกรในจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เราไปดูเรื่องของผ้าทอสวยๆกันต่อค่ะ ผ้าทอที่ว่านี้นะคะ เป็นผลงานของคนรุ่นใหม่นะคะ อย่างน้องเปมิกาและน้องศศิชาค่ะ ผลงานของน้องๆทั้งสองคนนะคะ ได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวดออกแบบลายผ้าไทยสู่สากลค่ะ ที่จัดขึ้นโดยกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ
ซึ่งได้ยินแบบนี้ถือว่าชื่นใจจริงๆเพราะว่าจริงๆเราหาได้ยากเหมือนกันนะครับคนรุ่นใหม่ที่หันมาทอผ้าในปัจจุบันแบบนี้ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วผ้าทอของเขาก็ไม่เหมือนใครด้วยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของ texture ค่ะ
อืม
จะสวยงามขนาดไหนนั้นไปชมกันเลยค่ะ
เส้นใยกว่า สิบ ชนิดไม่ว่าจะเป็นเปลือกไหม ไหมอีลี่ ฝ้ายเข็นมือ ขนแกะ ไหมหลืบควบขนแกะ นำมาย้อมสีธรรมชาติ ผสมผสานกันได้มากกว่า สามสิบ เฉดสี แล้วทอยกลายสีตะกอ จนได้ผ้าทวีต หรือลายตารางที่แปลกใหม่ทั้งพื้นผิวและสีสัน เป็นเหมือนการปล่อยของลองวิชาของว่าที่บัณฑิตเปมิกาเพียเฮียง นำประสบการณ์ตลอด สี่ ปีในรั้วมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาวิชาศิลปะการออกแบบพัตราภรณ์ ด้านสิ่งทอ มาจัดเต็มเป็นผลงานในชื่อ โครมาโทกราฟี ที่คว้ารางวัลชนะเลิศประเภทสิ่งทอสร้างสรรค์ Cultural Textile Awards เป็นผืนผ้าที่โชว์เทคนิคซับซ้อนตั้งแต่การออกแบบไปจนถึงขั้นตอนทอจริง โดยมีรุ่นพี่ร่วมคณะเป็นช่างทอเบื้องหลังความสำเร็จ
มันจะมีลักษณะที่แตกต่างจากไหมที่กลุ่มพื้นบ้านทอทั่วไปค่ะ เพราะว่า เส้นน่ะมันจะไม่เรียบด้วย แล้วก็ จะมีความแบบว่า เปลือกไหมมันจะแตกอะค่ะ แล้วเวลาเรายกตะกอนเนี่ยมันก็เลยจะฝืดหน่อยภูมิใจค่ะ เพราะว่าแบบเหมือนเราก็เป็นส่วนหนึ่งในผลงานนั้น แล้วเมื่อผลงานมันไปไปได้ไกลผลงานมันก็ทำหน้าที่ของมันเอง
ชื่อว่าโครมาโทกราฟีอะค่ะ ก็คือมันเหมือนอารมณ์ ปากกาเคมีอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีเหมือนแบบประกอบด้วยหลายๆสีใช่ไหมคะ ถ้าเราลองเอาไปจุดกับกระดาษแล้วแบบโดนน้ำอะไรเงี้ยค่ะ แล้วมันสีที่กระจายออกมันก็จะแบบเหมือนประกอบด้วยสีแดง สีเหลือง สีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เลยเอามาแบบ ประกอบรวมกันกับองค์ประกอบของสีที่เราได้เรียนมาในคณะอะไรเงี้ยค่ะ ก่อนที่จะมาย้อมก็คืออันนี้เราย้อมมะเกลือมาแล้วหนึ่งรอบค่ะ ก็คือเป็นผลมะเกลือสดเอาไปปั่นแล้วกรองน้ำแล้วก็เอาเนี้ยย้อมค่ะ
ศึกษาจนเชี่ยวชาญตั้งแต่การเลี้ยงคราม และต่อยอดไปสู่การผสมสีธรรมชาติให้ได้เฉดหลากหลาย และลดระยะเวลาการย้อมให้สั้นลง เช่นการนำเส้นฝ้ายย้อมมะเกลือมาย้อมทับคราม เพื่อให้สีเข้มเร็วขึ้นกว่าการย้อมมะเกลืออย่างเดียว ที่ต้องทำมากถึง สิบ รอบขึ้นไป ก้าวแรกนับจากจบการศึกษาที่มีรางวัลเป็นกำลังใจ ทำให้นักออกแบบรุ่นใหม่ ยังอยากเดินไปพร้อมกับงานผ้าท้องถิ่น
ก็อยากทำในเรื่องผ้าทอต่อไปอะค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราเรียนมาแล้วเราก็มีความสุขกับมันอย่างเงี้ยค่ะ เราชอบในความท้าทายที่แบบในการย้อมสีต่อไปเรื่อยๆ แล้วเราก็อยากแบบที่จะไปมีแบรนด์ของตัวเองอะค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราแบบว่ากล้าที่จะลองแบบว่าลองเทคนิคลอง material ใหม่ๆ หรือว่าการ การจัดเรียงสีที่ดูแบบว่าตามเทรนด์ให้ทันสมัยอย่างเงี้ยสีก็มีส่วนช่วยให้แบบว่าผ้าเราดูทันสมัยได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ
ผลงานผ้ารางวัลชนะเลิศ Cultural Textile Awards การประกวดออกแบบลายผ้าไทยสู่สากล เพื่อต่อยอดและพัฒนา ภายใต้โครงการพัฒนามรดกทางวัฒนธรรมผ้าไทยสู่สากล จัดโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม ยังเตรียมนำไปออกแบบตัดเย็บเป็นเครื่องแต่งกายโดยดีไซเนอร์ชื่อดัง ทำให้ช่างทอและนักออกแบบได้กลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้ง สานต่อสิ่งทอด้วยไฟฝันของคนรุ่นใหม่
โอ้โห เป็นผ้าทอที่ดูทันสมัยมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อผ้าหรือว่าเฉดสีค่ะ ทำออกมาได้น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่แบงค์ถ้าน้องๆทั้งสองคนนะ
ครับ
เขามีแบรนด์ของตัวเองออกมานะ เจน่าจะตามไป
อืม
F
แต่จริงๆต้องยอมรับว่าผ้าสวยมากลายสวยจริงๆนะครับ
ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวติดตามกันนะครับ ว่าเราจะได้ F กันเมื่อไหร่เออนะครับและนี่คือทั้งหมดของ
ค่ะอ่า
Have a News Day เวลาเพลินข่าวของเราในวันนี้ครับ คุณผู้ชมติดตามพวกเราได้ผ่านทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกรวมถึงทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ALTV ดอท ที วี
และ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ แอล ที วี สี่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช เอ แอล ที วี สี่ สามารถส่งคำแนะนำนะคะ หรือว่าความคิดเห็นมาได้ค่ะ ที่อีเมล have a newsday at a l t v dot t v แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันก็ได้ค่ะ ที่ ไลน์ at เอ แอล ที วี สี่ ค่ะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย